สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับนายคุงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้า ตลอดไปนะ วันนี้ก็มีเจ้าอาวุธอ่า ซี ยู อาร์ return กลับมาในตู้อาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็คือเข้ามาตอนนี้คือเหลือทั้งหมด หก วันนะครับนะ ใครจะจัดก็อย่าลืมจัดนะครับนะ ส่วนอันนี้นี่คือจัดไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นไอเทมเฉพาะสี่ดาวนะ อยากให้ดูอ่าเอฟเฟกต์ก่อนละกันนะ นี่เป็นไงมีเอฟเฟกต์แบบ เท่อลังการเลยนะ อ่าถือว่าเท่พอสมควรเลย โอเค วันนี้ไหนๆก็มีเจ้าตู้อาวุธซูริว UR return มาแล้ว เราก็จะมารีวิวอาวุธเจ้าซูริวนะครับนะ ก็เป็นซูริวตัวนี้เลยนะครับนะ เป็น passive สามนะครับ พลัง สิบหก ล้านนะครับนะ เป็น หก ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วงนะ ไอเทมเฉพาะก็สี่ดาวนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปตีคนในข้ามเซิร์ฟดูนะครับ แบบใช้กระหน่ำจากดักใช้แล้วนะครับนะ เพราะว่าปกติเวลาผมเล่นนี่คือผมจะใช้เป็นเจ้าอ่าโพลิพิซเนอร์แทนนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ปั่นป่วนเอาไว้ stun คนเนาะ เดี๋ยวจะลองไป test damage เจ้าซุยริวดูนะครับนะ โอเค เดี๋ยวมาดูซุยริวของเราก่อนนะครับนะว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง ทักษะที่ใส่ก็ใส่เป็นอ่า ทางนรกเวลเจ็ดสองอันครับ แล้วก็เป็นอ่าแผ่นต่อต้านเนาะเวลหก ส่วนนี้ก็เป็นโอลมาดเวลเจ็ดแล้วก็เป็นต่อต้านเวลหกแล้วก็เป็น ทางนรกเวลเจ็ดนะคือแบบเอาแทงมายั้งไงนะ ส่วนไอเทมเฉพาะก็สี่ดาวนะครับนะ ตานักบวชก็สี่ดาว อุปกรณ์ที่ใส่ก็ใส่เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์สองขีดแล้วก็โจมตี damage ขีดแล้วก็โจมตีตา damage นะครับนะเป็นเซตจากกลครบเซตนะครับนะ ส่วนการ์ buff ก็เป็นโบนัสต่อสู้สามแถวนะครับนะสวยๆเลยนี้นะ อันนี้ก็เป็นอัตราคิสามแถวนะครับ คือต่อยไม่ยั้งนะ อันนี้ก็เป็นอัตรา damage สามแถวนะครับ มี op เสริมคือเพิ่ม damage อ่า critical หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ เสริมที่เป้าหมายหลักคือโคตรดีเลยแหละ อ่ะ นี่ก็คือเป็น part สามนะครับ ก็คือก็ น่าจะบวกค่าจิตลบเพิ่มมานะครับนะก็ไม่รู้กันว่ามันอะไรไงบ้างนะ ส่วนไอเทมเฉพาะสีดำเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คือต่อยทีนี้คือก็ไม่ร้องก็ไม่รู้จะ พูดยังไงแล้วนะ ไปครับนะ เออ วันนี้มีกิจกรรมทางด้านของอาเจ้าเติมเงินเป็นโปรโปรพิเศษนะครับนะ เป็นคือให้เราไปใช้แบงค์เขียวนะครับนะ น่าจะใช่ปะน่าจะใช้แบงค์เขียวเลยนะครับนะ ใช้แบงค์เขียวถึงประมาณ พันแปดร้อยแปดสิบแปดแบงค์นะครับ คือจะได้เป็นของอ่าสามแถวนะครับนะ เป็นเซต อ่าป่าเถื่อนนะครับนะ ก็ไปเอาไปทำเป็นเซตอ่าจากกลได้นะครับนะ ก็สายเติมก็คือน่าจะถูกใจนะ ส่วนสายฟรีก็ได้แค่นั่งมองนะ เราก็นั่งมองขอเติมไป ส่วนเราก็คือไม่ได้เติมนะครับนะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นในข้ามเซิร์ฟเลยกันนะ มา เดี๋ยวขอทำการจัดทีมก่อนนะครับนะ ก็คือใส่เป็นเจ้าซูเปอร์ดักชายไปแทนเจ้าพูลิพิซเนอร์ชั่วคราวก่อนนะครับนะ เพราะว่าเราจะเอากระหน่ำจากดักชายให้มันมันเพิ่มประสิทธิภาพให้เจ้าซูริวแบบต่อยแรงมากขึ้นนะ เพราะว่าปกติคือเราใช้พูลิพิซเนอร์ไปปั่นป่วนไง มา ตอนนี้คือเราอยู่โซนที่หนึ่งนะครับนะ เจอกับอ่าทางด้านของไคโดจากเซิร์ฟเวอร์ห้าหกสามนะ คือ ก็ตึงเหมือนกันนะไคโดนะ ไป แต่เราก็ไม่หวั่นนะครับนะ ถ้าเกิดเจอเราก็จะตีให้ดูนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ทีมจริงไว้ดิ อ่าทีมแรกขอเจอกับคนไหนก่อนเดีย อ่าคนนี้แล้วกันนะครับนะพลังเยอะสุดดีสามสิบสามสิบสามล้านนะจากเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าแปดนะ โอ้ตัวละครก็ซุยริวห้าดาวม่วงเหมือนกันนะเอาเรื่องเลย มา ลุยเลยแล้วกันนะครับนะ มาซุยริวห้าดาวม่วงใช่ไหมเราก็ห้าดาวม่วงนะ มาครับเราได้เปิดก่อนนะครับนะตอนนี้คือเราเป็นกระหน่ำแดงนะครับจากทางชาย part สองนะปกติคือเราไม่ได้ใส่ไง มามาดูกันว่าซุยริวจะทำการต่อยเท่าไหร่นะแป๊บโซนิกเปิดไปหนึ่งทีสี่สิบหกล้านนะ อ่ะติดโล่ไปสามตัว ซุยริวการไล่เคาะไปหนึ่งทีสิบเอ็ดล้านล่วงไปสามตัวเลยจังหวะนี้ นี่ไง นี่ไงกับบองฟาดไปหกสิบสามล้านเรียบร้อยนะติดโล่หนึ่งตัว ดาร์คชายทำการปั่นหนึ่งทีสามสิบห้าล้าน ว่ายังไงต่อล่ะ มาครับซุยริวในการเวอร์มังกรเหินวิหายัดแถวหลังไปหนึ่งที มึมเขาให้ห้าสิบหกล้านย้ำไปหนึ่งทีร้อยยี่สิบสองล้านเรียบร้อยปิดเกมนะครับนะโอ้โห ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือไม่ไม่ได้เล่นนะบอกเลยถ้าเกิดเราใส่ซูเปอร์ดาร์คชายเนี่ยคืออีกฝั่งเนี่ยคือไม่ต้องเล่นจริงๆนะเพราะว่าคือมันแรงมากกว่าเดิมนะถ้าไม่ใส่ไอ้ดาร์คชายเนี่ยคือ damage มันไม่เวอร์ขนาดนี้นะ อันนี้นี่คือเป็นดาร์คชายไง อ่ะเราขอไว้ใจกับคุณสไปดี้กันนะครับนะเป็นคนในเซิร์ฟนะครับนะให้ดูว่าคุณสไปดี้เมื่อก่อนนี่คือส่วนเราได้แบบเยอะนะแต่พอเราใส่ซูเปอร์ดาร์คชายปุ๊บนี่คือส่วนเราแทบไม่ไหวนะ อ่ะมาแล้วได้เปิดก่อนอย่างเช่นเคยนะครับนะ มาดูกัน ครับโซนในของการเปิดไปหนึ่งที ยัดแถวหน้าไปเก้าสิบหกล้าน ไอลิลินล่วงไปหนึ่งตัว อ่าโซนิกทำการเคลื่อนต่อย มาแล้วก็กระบองเหล็กทำการหัวแถวโซนิกหนึ่งที นี่เจ็ดสิบแปดล้านโซนิกติดโล่เรียบร้อยนะ อ่าได้ใช้ทำการปั่นหนึ่งทีนะ อ่ะว่ายังไง คุณสไปดี้ส่วนคืนมาบ้างนะ หมาจังหวะนี้เนี่ยกลับมาแล้วยังไงมังกรเหินวิหาเหินนภาอะไรงัดหน้าไปหนึ่งทีร้อยสิบห้าล้านไปหนึ่งที เก้าสิบห้าล้านโอ้โหอันนี้คือไม่ติดกระดูกหักนะครับนะเลยไม่ได้สวนต่อกลับบอลเลยทำการหวดหนึ่งทีจังหวะนี้แถว มึงโอ้โหสี่ร้อยห้าสิบแปดล้านโอ้โห เดี๋ยวนะ สี่ร้อยห้าสิบแปดล้านมันแรงมันแรงมากเลยนะ โอ้โห เกินไปหรือเปล่านะอ่ะคุณสไปดี้สวนขึ้นมาบ้างสี่สิบหกล้านหนึ่งที ยัดแถวหลังหนึ่งทีเจ็ดสิบเอ็ดอีกหนึ่งทีสามสิบแปดอีกหนึ่งทีสิบเจ็ดล้านอ่ะเรายังได้อยู่นะ โอเคโควต้าชุบจังหวะนี้โบลอทำการขึ้นยิงไปหนึ่งที ขีดเข้าให้เก้าสิบเจ็ดล้านเรียบร้อยนะครับนะล่วงไปอีกสองตัว ฟินิกแมนลุกขึ้นมาก็วิหกดิ่งไปหาใส่เจ้าอ่าโซนิกนะ อ่ะยังได้อยู่ อ่ะขี่ไปทำไมก็ไม่รู้นะ ไปแล้วก็ดาชาทำการกลับมาในสนาม ulti หนึ่งทีนะ อ่ะดาชายปั่นไปสี่สิบเอ็ดล้านเรียบร้อยฟินิกแมนตายนะเพราะว่าโควต้าชุบหมดเรียบร้อย อ่ะโอเคฟินิกแมนนี่เจอแผ่นทะลวงนะ ไปไปฟินิกเราทำการ ulti คืนไปบ้าง อ่ะคีบไปก็ไม่ได้คีบเลยนะเพราะว่าเหลือตัวเดียว มา เข้าสู่ turn ที่สองนะครับโซนิกเราทำการเปิดไปหนึ่งทีนะ อ่ะหกแสน สุดเร็วต่อยไปหนึ่งทีติดกระดูกหักไหมติดเรียบร้อยนะกาโมเล็กทำการฟาไปหนึ่งทีจังหวะนี้โอ้โหสิบล้านนะ ไปแล้วก็ดาร์คชายทำการหมุน อ่ โอเคซุยริวแล้วนี่คือยี่สิบหลอดนะครับนะคือหลอดเยอะมากไปซุยริวการมังกรเฮิร์นไปหาเฮิร์นนภาอะไรไปหนึ่งทีแปดแปดล้านเจ็ดหรือเปล่าไปหนึ่งทีสิบสามไปหนึ่งทีเก้าล้านเก้าเก้าล้านเก้าสิบสี่ล้านไม่รู้นะ ไปกระบองเหล็กหัวไปหนึ่งทีจังหวะนี้ เจ็ดสิบหกล้านหรือเปล่านะหรือเจ็ดร้อยล้านนะ น่าจะเจ็ดสิบหกล้านไหมโหแรงเว้ยนะ หมาสไปดี้ไม่มีลูกไฟเล่นเรียบร้อยนะ ไอ้โบลอทำการยิงจังหวะนี้หนึ่งทีฉีดเข้าให้เปี้ยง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  ตายไหมยังไม่ตายนะครับนะ อ่ะดาร์คชาว่ายังไง ดาร์คชาก็ยังไม่ปิดเกมฟินิกแมนว่ายังไง มันก็ยังไม่ปิดเกมนะครับนะคือทนทานจริงนะคุณสไปดี้ มาครับเข้าสู่ turn ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่าเข้าสู่ turn ที่สามนะครับนะเรียบร้อยตายนะ เมื่อก่อนนี่คือเรา ใส่เจ้าโพลีพิซเนอร์แทนดาร์คชานี่คือเราเละนะเหลือแค่สองตัวระหว่างซุยเรียวกับไอ้เจ้ากระบองนะแต่พอเปลี่ยนเป็นดาร์คชาปุ๊บนี่คือทีมมันแข็งขึ้นไง ทีมแข็งขึ้นแล้วแบบ damage เราก็แรงขึ้นเหมือนกันนะครับนะ มาเดี๋ยวขอตีอีกสักหน่อยแล้วกันนะกำลังมันเลย เดี๋ยวขอเจอกับคนไม่ซ้ำหน้ากันนะครับเอาคนนี้แล้วกันนะเซิร์ฟห้าห้าหกยี่สิบสามล้านไอ้คนนี้ก็ตึงเหมือนกันไหม คนนี้ก็มีซุยริวนะ อ่ะคนนี้ก็มีซุยริวห้าดาวมองนะขอขอเอาคนนี้แล้วกันนะครับนะ มา เจอคนนี้แล้วกันนะครับเซิร์ฟห้าห้าหกนะ มาเราได้เปิดก่อนอีกเช่นเคยนะครับนะ แหมซุยริวเนี่ยนี่คือแบบต่อยมันจริงๆนะครับนะกาบอลเลยนี่ขุดทุบมันเหมือนกันนะ ไปโซนิกกำกาเปิดไปหนึ่งทีครับสี่สิบห้าล้านนะ อ่ะโอเคติดโล่ไปหนึ่งตัว ซุยริวได้ยับหนึ่งทีเรียบร้อยโบลอแตก กระบองเหล็กหัวแถวซุยริวหนึ่งทีเปี้ยงสี่สิบสองล้านเรียบร้อยจีน่าแตกไปหนึ่งตัว นักชายปั่นแถวหน้า อ่ะสี่สิบเก้าล้านเรียบร้อยโซนิกติดโล่หนึ่งตัว อ่ะโรลิลินต่อยคืนมาไม่เป็นไร มาจังหวะนี้เนี่ยมังกรเหินเวหาเรายัดหน้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้แถวหน้า ยัดไปเก้าสิบสามล้านไหลไปหนึ่งทีสองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านเรียบร้อยนะครับปิดเกมแล้วโอ้โห คือมันมันแรงเกินไปหรือเปล่านะ โอ้มันแรงจริงๆนะเนี่ย คือมันไม่มีใครต้านทานไหวจริงๆนะโอ้โหแล้วคนตึงๆก็ ไปอยู่โซนไหนก็ไม่รู้กันนะครับนะโซนนี้นี่คือโอ้โหกินดิ้มเลยนะ <laughs> น่าจะมีใครโดนนะที่น่าที่น่าดูตึงแต่ว่าใครดูเขาไม่ได้ใส่ทีมจริงไว้ไง อ่าเดี๋ยวขอตีกับซากิริหน่อยแล้วกันนะครับนะ เพราะว่าสองนี้คือเราตีแล้วนะเดี๋ยวขอตีกับซากิริแล้วกัน มาเดี๋ยวขอเจอกับซากิริแล้วกันนะครับนะเป็นคนเซิร์ฟห้าห้าหกนะก็คืออยู่ในเซิร์ฟเดียวกัน มา เราได้ไปก่อนเช่นเคยนะครับนะ อ่ะ การเพิ่ม อ่าโล่ไปนะ ปั๊บโซนิกเปิดไปหนึ่งทีแปดสิบเจ็ดล้านนะอีการระเบิดเลยไหมอีการระเบิดเลยนะครับหนึ่งตัวนะถือเลือต่อยหนึ่งตัว ไปกับเมาส์เหล็กหัวหนึ่งทีจังหวะนี้ ไปยังเอาให้ยี่สิบสามล้านนะติดโล่หนึ่งตัว ลากชายไปหนึ่งที ร้อยล้านเรียบร้อย อ่ะ มาครับจังหวะนี้มังกรเหินไปหาเรานี่คือเตรียมแล้วนะ ไปมังกรเหินไปหาจังหวะนี้ยัดหน้าไปหนึ่งทีแปดสิบห้าล้านเอาไปหนึ่งทีร้อยแปดสิบหกล้านเรียบร้อยนะครับหน้าสกิลโดนอ่าสองหมัดเท่านั้นนะ สองหมัดนี่คือลงไปนอนเคี้ยวโปเต้นะครับนะโอ้โหเดี๋ยวมีใครที่ยังไม่เคยตีไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะคือมันมากเลย มันดีจริงๆนะไอโซเรียวแบบมีไอเจ้ากระหน่ำจากดาร์กชายเนี่ยมันดีนะ อ่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับนะคือก็คือเราพวกนี้คือเราตีไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับนะ อ่ะ ส่วน ส่วนนี้ก็ ตีไปหมดแล้วนะก็ไม่ได้มาตีให้ดูนะครับนะเพราะว่ามันใช้โควต้าไปหมดละ โอเคคลิปนี้ถ้าเกิดมันสั้นไปก็ขออภัยด้วยกันนะก็มาลองรีวิวให้ดูนะครับนะเป็น ซุยริว UR อาวุธสี่ดาวนะครับคือมันแรงมากเลยถ้าเกิดจาน็อตยังอยู่นี่คือจาน็อตเขาจะจัดห้าดาวนะแต่ว่าจาน็อตเขาขาไปแล้วนะครับนะ ถ้าจัดห้าดาวมันได้คือก็โอ้โห คือมัน มันโคตรสุดเลยนะถ้าเกิดห้าดาวเนี่ยคือมันจะแรงเวอร์นะครับนะ อืมแค่สี่ดาวสำหรับผมก็คือสุดมากแล้วนะครับนะ ยิ่งเป็นสี่ดาวอ่า passive สามนี่คืออื ไม่ต้องเล่นนะครับนะคือมันแรงเวอร์เลยถ้าเกิดอัพของเต็มอัพอะไรเต็มนี่คือบอกเลยชุดเดียวเคียวโปเต้นะครับนะแถมมีกระบองเหล็กคอยตามซ้ำนี่คือก็ทุบทิ้งก็ร้อยล้านเหมือนกันนะครับกระบองเหล็กนะ เป็นกระบองอ่าอาวุธสามดาวนะครับ part สองนะคือทุบมันน่าเรา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ